You got someone new, I know it. Yeah, but I will keep on denying. Yeah. Gotta keep my emotions.
จริงๆตอนเช้านะคะ ตื่นมาบ้านเราจะสภาพแบบเละสุดๆเลยค่ะ มีแต่ขนแมวขนหมาเต็มไปหมด ก็ต้องมาดูฝุ่นถูพื้นกัน แล้วบ้านก็จะกลับมาสู่สภาพดูดีหรือเปล่าเหมือนเดิม ส่วนโซฟงโซฟาไม่ต้องสนใจนะคะ เน่าแล้วเน่าไปไม่ซื้อใหม่ เพราะรู้มันจะเน่าอีก แล้วเดี๋ยววันนี้เซนเซคุณครูสอนพิเศษเขามาค่ะ ปกติวันเสาร์เขาจะไปหาหมอ แต่สัปดาห์นี้เขาขอมาวันเสาร์ก็เลยเดี๋ยวให้เด็กๆมาเตรียมตัวเรียนพิเศษนะคะ อันนี้คือที่เห็นต้องเปิดน้ำไว้ก่อน เพราะว่าตอนแรกอะน้ำมันจะไม่อุ่นนะคะ ต้องรอสักพักนึง เดี๋ยวน้ำมันจะอุ่นเองอะ เดี๋ยววันนี้จะต้องไปบ้านตึกนะคะ มีคุณลุงคุณป้ามาดูค่ะ เมื่อวานเป็นถึงกลางคืนที่ฝนตกตลอดเลยนะเนี่ย เช้ามาเลยมีความหมอกหมอก เนี่ยมองไปหมอกมากเลยอะ
All alone with mixed emotions. Yeah. Gotta keep my temper from running wild. Need someone to hold my horses. Uh, 'cause I go fast, yeah, I go hard.
มาถึงตรงร้านขายยาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปเตรียมเปิดบ้านให้ลูกค้ากัน คือหลังนี้ยังไม่ลงประกาศที่ไหนค่ะ รอให้เขามาดูวันนี้เสร็จแล้วค่อยลงอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงนะคะ แต่แบบบ้านภูเขาอ่ะ คนบราซิลจริงๆเอกสารก็ยังไม่เรียบร้อยนะ ถ้าเขาแบบไม่ผ่านจริงๆ ก็อาจจะถามคนนี้ใหม่ว่าเอาบ้านหลังนั้นไหม แต่ก่อนอื่นแนะนำบ้านหลังนี้ก่อนเพราะว่า มันสะดวกมากกว่าคิดว่านะสำหรับครอบครัวเขา ให้เขาแบบมาจอดตรงนี้ค่ะ เราเลยจอดรถไว้ตรงร้านขายยา อีกอย่างคือบ้านหลังเนี้ยมันไม่มีสวนนะ มันก็จะเป็นข้อดีที่ว่าไม่ต้องดูแล เพราะตอนที่เขาไปดูบ้านหลังภูเขาเขาก็แบบเออสวนมันดูใหญ่นะ มันจะแบบลำบากอะไรไหมดูเขาก็คิดตรงนี้อยู่นะ แต่นี้คือ อืม ไม่ต้องทำอะไรมากดูแล้ว ว่าแล้วก็ลืมเอาที่มาโรยเลยนะ ไม่ให้หญ้าขึ้น ลูกค้ามาแล้วค่ะ ลูกค้ามาดูเรียบร้อยนะคะ ดูเหมือนเขาจะชอบแหละ แต่ว่าพรุ่งนี้เขาบอกว่าเขามีไปดูอีกที่หนึ่งแล้วขอไปดูก่อนแล้วอาทิตย์หน้าเขาตัดสินใจ เนี่ยรถเขาก็จอดพอดีค่ะ รถเขารถเล็ก ถ้ารถใหญ่ต้องคิดหนัก นี่เขาก็คือไปเดินดูรอบๆบ้านว่าเออมีอะไรยังไงบ้างอะแถวนี้ป้ายรถเมล์อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยแบบจอดรถไว้ ส่วนเราก็กลับบ้านนะคะ เสร็จงาน เนี่ยวิวเขาสวยๆเลยค่ะ เดินมาตรงนี้เจอวิวแบบอย่างงามเลย แล้วก็มีหมอกมีอะไรสวย เข้าไปซื้อของที่ร้านขายยาก่อนค่ะ ซื้อข้าวดูซิมีไหม ข้าวถูก อ้าวข้าวถูกหมดอ่ะ หายไปไหนอ่ะ มาเช้าไปของยังไม่ค่อยลดอ่ะ แต่ของเขาเยอะจริงอ่ะเนี่ย อันเนี้ยขนมก็แบบโอ้โหยาวเลย เยอะมาก แผ่นทอยเลทแมวอ่ะ คือสั่งไปแล้วยังไม่มา เลยซื้อไปก่อนแล้วกัน ก็จากที่คุยนะคะ คิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เขาน่าจะเช่าบ้านหลังนี้ ก็ดีเลย เราจะได้แบบไม่ต้องหาผู้เช่าอะไรเลยได้เลยค่ะ ถ้าเขาจะเช่าก็เช่าได้เลยนะ แค่มาเซ็นสัญญาก็คือเสร็จเลย เพราะว่าในเรื่องของการจ่ายค่าเช่านั้นก็ผ่านบริษัทประกันค่าเช่าแล้วด้วยค่ะ และถ้าเขาจะเช่าจริงนะ เขาบอกว่าเขาก็จะย้ายมาอยู่ประมาณช่วงเดือนธันวาค่ะ เราก็โอเคไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่ได้รีบ จากที่คุยแล้วก็รู้สึกโอเคนะคะ กับครอบครัวเนี้ยว่าดูแบบไม่ได้เป็นคนที่ดูจุกจิกหรือว่าจะมีปัญหาอะไรอะค่ะ คือประมาณว่าถ้าเขามีอะไรปัญหาเกี่ยวกับบ้านเขาก็สามารถบอกเราได้เลย เราก็มีช่างพร้อมที่จะแก้ไขดูแลให้อยู่แล้วด้วย ก็เดี๋ยวประมาณสัปดาห์หน้านะคะ ก็รอฟังคำตอบ ส่วนบ้านภูเขาอ่ะก็คือรอแค่ว่า เขาหาผู้ค้ำประกัน ได้แล้ว แล้วก็เขียนใบส่งไปให้บริษัทตรวจเช็คอีกรอบนึง ถ้าผ่านปุ๊บก็คือบ้านภูเขาก็จะมีผู้เช่าเป็นครอบครัวบราซิล ก็หวังว่าเขาจะไม่มีปัญหานะคะ อันนี้ก็จะได้แบบโอเค บ้านเช่าเราก็จะเหลือ เหลือบ้านบ้านเนินเขาซึ่ง location มันไกลมาก คิดว่ามีวิธีหนึ่งก็คือต้องลดค่าเช่า เพราะว่าตอนนี้ค่าเช่าเราตั้งเท่ากันหมด ซึ่ง บริเวณแถวนั้นนะมันมันไม่ในเมืองนี้ค่ะ ค่าเช่ามันก็ต้องต้องน้อยลงกว่านั้น โอเค แผนแรกก็คือลดค่าเช่า แล้วก็ตอนนี้ก็ประกาศขายไปด้วยทั้งสองอย่างเลย เพราะว่า location ไกลไป แล้วก็วันที่สี่นะคะ ไปจ่ายเงินบ้านชั้นเดียว แล้วก็ให้ช่างเข้ามาทำภายในปีนี้ก็น่าจะเสร็จ ก็จะเหลือหาผู้เช่าบ้านนั้น ก็จะหมดงานพวกบ้านเช่านะคะ เอาเท่านี้ก่อน แล้วถ้ามีที่ดีๆก็ค่อยว่ากัน ค่อยซื้อกันใหม่
You got someone new, I know it. Yeah, but I will keep on denying.
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ แล้วนี่รถคุณครูนะคะมาสอนพิเศษ จริงๆตอนแรกอ่ะ จะต้องใช้รถคันใหญ่อ่ะ ออกไปรับคนนะ วันนี้มีแขกมา แต่รถคุณครูจอดอยู่ไปไม่ได้ เอาไงดี ไปรถเราเนี่ยแหละ เอานี่นะ มาหมาจะไปที่สถานีรถไฟ นี่นะเรียนเสร็จแล้วใช่ไหม มาหมาไปสถานีรถไฟ ไปรับคนที่สถานีรถไฟไงหนูไปปะ ไปก็ได้ ฮะ ไปไหม ไป ไปก็ขึ้นรถมา
どこから行く？やっぱ
นี่แขกของเราวันนี้มาแล้วค่ะ ใครเอ่ย น้าเบียร์นั่นเอง น้าเบียร์กับน้าโยนะคะ
แล้วคนอื่นอ่ะ
คนอื่นเรียนอยู่
นี่นายโย สวัสดียัง
สวัสดีนะโยก่อนลูก สวัสดีนะโย
สวัสดี เขินเหรอ
สวัสดีนะโย
ต้องเอาลงป่ะ
อะไรล่ะ
ต้องเอาลงป่ะ
ลิโคอยู่บ้านแล้วก็
หิวข้าวมาก
<laughs> หิวข้าวแล้วเอารอก่อนแป๊บนึง อ่ะ น้าเบียร์กับน้าโยมาถึงเรียบร้อยค่ะ ลิโคอยู่ห้องลิโค
あ、そうだな。ママがそう。どこに？どこに？
เด็กๆเรียนพิเศษเสร็จเรียบร้อยนะคะ มามาแกะกล่องของที่ฝากน้าเบียร์หอบมาให้ อาหารการกินไทยๆของเรา ก็แม่สีตามเดิมนะคะ ไอ้อะไรก็สั่งแม่สีไว้ก่อน ปลาทูสามรส เอาไว้กินยามแบบขาดแคลน ให้ให้พวกน้าเบียร์กลับไปก่อนค่อยกิน แล้วก็อะไรคะเนี่ย ขนมจีนน้ำยา น้ำยาขนมจีนนะ แล้วก็น้ำพริกกะปิ เนี่ยชอบกินน้ำพริกกะปิของอันนี้นะ มันไม่ มันไม่เผ็ดมากเลยกินได้ อันนี้ก็น้ำพริกกะปิ เพราะรู้สึกน้ำพริกกะปิกินง่าย แล้วก็เป็นพวกต้มจับอ่ะ ต้มจับนี่เด็กชอบ อันนี้เป็นขนมนะเบียร์มาฝาก ช็อกโกดูไบ
มีอันนึงเป็นมี
อันนี้เหรอ
あんま
ดูไบ
อันนี้ก็ดูไบ
好きじゃない。
แต่นี่นะบอกนี่นะไม่ได้ชอบดูไบ
อันก็นี่ไงนี่ไง
เลโอชอบดูไบ อ่า อันนี้ เออกล่องน่ารัก แล้วก็นี่อะไร
โรตีสายไหม
โรตีสายไหม อ๋อ เดี๋ยวไปลูกดูใบช็อกโก อันนี้แป้งสายไหม เอ้ยสวย ดูดีกลมดิก
あま、溶けてるよ。
นี่อะไร
มันไม่ละลายเหรอดีนะเรียกมาก่อน
อันนี้เป็นขนมอะไร กล้วยหอมต่างๆ
เค้กเค้กกล้วยหอม
ลิลลี่เล่นกับน้าเบียร์หน่อยลูก
โอ้โห
ลิลลี่ไม่เป็นไรเลยเนี่ย ก่อนอื่นพาน้าเบียร์ไปกินข้าวกันก่อนนะ ขึ้นขึ้นไปทิ้งลังก่อนแล้วค่อยว่ากัน นั่งก่อนลูก
นี่นะเพิ่งรู้มันนี่ได้ตั้งไหน
ต้องมันจะต้องทิ้งลังก่อนลูก ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนลูกอื่น เอาลังทิ้งก่อนไม่มีที่นั่ง <laughs> นั่งเบียดกันอยู่ เพราะลังเต็ม มะหมาก็มัวแต่ไม่เอามาทิ้งไง
はい。
ได้ไหมนี่นะเอาหนูได้อันเล็กๆลูก
เออนี่นะนี่นะ
อันนี้เหรอนี่เจ้านี่เหรอโอเค อ่ะ นี่นะอันนี้ลูก
You got someone new, I know it.
ฮะ
Yeah. But I will keep on denying. Yeah. Gotta keep my emotions running wild. Need someone to hold my horses. Yeah.
เบาะลงได้นั่งได้ ลูกทำได้ไหม
Cause I go fast, yeah, I go hard.
ใช่ตรงนั้นแล้วลูกดึงเบาะปุ๊บ
Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all.
แล้วรถสกปรกสกปรก <laughs>
My heart is breaking, so I'm faking every smile.
โอเคไปกันต่อได้
I'm in denial, I'm undercover. Wanna find a
ตามธรรมเนียมมาบ้านเราก็ต้องหามาซูชิก่อนเลยนะอย่างง่ายอาหารอย่างง่ายมื้อแรก วันนี้มันไม่ค่อยหนาวนะลูก
เอาสั่ง โคลาแบบ zero ให้นะเว้ยหน่อย
ของลิคุมาก่อนหกจานเลย อันนั้นน่ะลูกลิคุด้วยปะลูกของลิโอเหรอหรือของใคร
มึงสั่งยัง ไม่ต้องรอ
อ่านี่ของลินะเนื้อทั้งหมดลินะเขาไม่กินไม่กินปลา
คืออะไรแฮม
แก้วใหญ่มากของเลโอเลโอหนูสั่งไซส์อะไรลูก ไซส์ big เหรอ
เอ็กซ์แอล เหรอ
นี่นะเขาจะเป็นสายกินอะไรลูก roast beef แบบอยู่ดีมีมีไข่มาสามอันนึกว่าของใครนะบอกนี่นะสั่งเองโอ้กินเยอะมาก
มันมีที่น้ำมันไม่ไม่มันไม่มีที่น้ำจิ้ม
<laughs> ของน้าเบียร์ลูกของน้าเบียร์
หยิบให้หน่อย
สั่งเป็นราเมงนะคะ กินร้อนๆ ของเลโอเยอะมาก เลโอซูชิเยอะมากแล้วยังมีราเมงอีกค่ะ
เราก็ต้องอย่างนี้ดิ
วันนี้มาที่ปราสาทอินุยาม่าแล้วก็คนเยอะมากต้องมาจอดตรงเนี้ยอย่างไกล แต่อย่างที่บอกว่าวันเสาร์ที่คนเยอะเยอะตรงแถวเนี้ย แต่ตรงนี้เราเคยมาจอดครั้งหนึ่งนะตอนที่มาดูดอกไม้ไฟลีน่าจำได้ใช่ไหมแล้วก็เดินตรงนี้แต่เนี้ยโอเคนะหมาชอบเดิน เฮ้ยอันนี้สวนบ้านเขาเหรอคืออะไรอ่ะแม่หมาเขาเขาเอาอะไรมาวางไว้ทำไมขวดอะไรเนี่ย ตรงเนี้ยอากาศดีเป็นแบบป่าเขา เฮ้ยมีน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาไหมลูกไม่มีปลา ชันมาก
マイケル・ジャクソン。
อ๋อ นี่ทำท่าไมเคิลแจ็คสันอยู่ว่างั้น แบบว่าเอียงตัวให้เออ แล้ววันนี้ดูใส่เสื้อเป็นแบบคู่พี่น้องมากอะขาวเขียว
入ってて。
เบียร์แวะมาคาเฟ่นี้ค่ะเขาบอกเขาจะซื้อ ซื้ออะไรนะ ซื้อกาแฟ แต่แบบเมื่อกี้มาม่าอิ่มแล้วอะจะกินนี่เหรอลูก กินไหวเหรอ เอ๊ะทำไมเขาบอกเขามี dog run dog run เขาอยู่ตรงไหนอะร้านนี้ หนึ่งตัวแปดร้อยเยนนะแปดร้อยแปดสิบเยนต่อตัว ค่าเข้าไปใน dog run เขาบอกว่า pet okay พาหมาเข้าไปได้อะแต่หมาเราไม่ได้หรอก ใหญ่วุ่นวายนี่น่าจะมาซื้อร้านตรงนี้ใช่ไหม
違う目ある
มีไหมลูก ไม่รู้จะมีที่นะอยากกินป่ะ
ได้ถ้าถ้าอันเนี้ยได้
โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมาก นั่งชมคนไปก่อน เพราะถ้ามาวันธรรมดาจะไม่มีคนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวตอนเย็น
何それそれ完成じゃない完成ない。
อะไรดีกัน
อ่ะนะเบียร์ไปซื้อชาเขียวมากินต่ออีก เอ้า
จริงๆไม่อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม อืมร้านไหนอะ
อร่อยมากเลยอะแบบสุดๆเลยอะ
ร้านอะไรอะโอ้
ไม่รู้ร้านอะไร
เอ้า
อร่อยแบบสุดๆไปเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อร้านที่ขายนั้นไง ร้านที่ขายเปมอะไร
โคตรอร่อยอ่ะไม่แต่มันคนละร้านนะ
อ๋อเหรอ เอ้า ก็ร้านที่เราเคยไปกินกันวันนั้นหรือเปล่าลูก
วาลาบิโมจิ
เออ
あそこに
เออ ที่เราไปกินคาเฟ่รอบก่อน ขึ้นไปข้างบนกัน อุ้ยวันนี้ดีดีอากาศแจ่มใสสวยงาม เลโอเขาบ่นเขาไม่ได้เอากล้องมา เขาบอกมาหม่าไม่บอกว่าจะมาที่นี่จำไม่ได้เหมือนจะบอกที่ขู่มั้งเขาอยากเอากล้องมาถ่ายรูป
กิมมิก
触っていいのやめ。
ลินาถ้าหนูมีแฟนหนูก็ต้องพาแฟนมาเขียนตรงนี้นะ
ううん。
<laughs>
書かないよ。
นี่นะบอกอยากวาดรูป
นี่น่ารักอ่ะ
ก็ได้นะ วาดเหมือนเขาเนี่ยลูก ซื้อมาวาดรูปเนี่ยนะ
วาดไหม
子供やん。
น่ารักอะลูก ชอบหมวก
この奥何がある？
ตรงป้ายเขียนว่ารอเข้าปราสาทสี่สิบนาทีอะเวอร์มาก ค่าเข้าผู้ใหญ่ห้าร้อยห้าสิบเด็กร้อยสิบค่ะ
あ、リクが
เด็กถึงมต้นนะโชคดีเลยมสาม
さんねんかにねん。
เด็กๆอะไม่ค่อยได้มานะ เพราะว่าส่วนใหญ่เรามาวันธรรมดา
行ったことあるわ。
เห็นไหม บอกแล้ววันเสาร์อาทิตย์คนเยอะปานอะไร <laughs> วันธรรมดาคือเดินเข้าไปเฉยๆอะแล้วเบียร์เขาก็ขึ้นไปนะ เราก็ไม่ได้ขึ้น <laughs> เราขี้เกียจเราเป็นสายมาหาของกินรอ เอ๊ะใบไม้ยังไม่เปลี่ยนสงเปลี่ยนสีหรืออะไร ก็ถึงบอกนะคะเวลาไปที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยให้ไปวันธรรมดาสมมติใครมาเที่ยวญี่ปุ่นอย่าไปเสาร์อาทิตย์ เพราะแบบกว่าจะเดินขึ้นบันไดกว่าจะอะไรคะเหมือนที่เราขึ้นกันประจำ แต่นะเบียร์เขาไม่เคยขึ้นเลยนะคะ ก็เลยให้เขาขึ้นไป เมื่อกี้ก็กินนี่ก็จะกินอีกอ่ะไปเข้าไปหาอะไรกินกัน มาตรงนี้ก็คิดถึงพี่หมูนะคะ จำได้ว่ามากับริคุแล้วก็พี่หมูมานั่งกินนั่งพักกันตรงนี้ กินน้ำอะไรลามูเน่ หนูเปิดเองได้ไหมเนี่ย แกะเองได้ปะ เหมือนกันหนูกับมาซื้อเหมือนกัน แล้วเลโอไปไหนอะ มัมหมาก็ไม่เคยเปิดได้เนี่ยมันแข็งมากเลยอะ แข็งเนาะ ช่วยกันโอ้ยมาแล้วลูกเลโอ แล้วนี่ไปสั่ง โอนิกิริมาอีกกินไหวยังไงนี่เราเพิ่งกินข้าวมานะเนี่ย แล้วเมื่อกี้ก็กิน
腹減ってんの。
อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้จับเอ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี่กูกินเยอะอ่ะ เยอะเกินมากอ่ะ เมื่อกี้ก็กินขนม อะไรนะลูกเท
違う、多分ママがいつも外食してない。
นี่ก็บ่นอยากเอากล้องมาถ่ายรูป โทษทีเดี๋ยววันหลังมามาบอกว่าไปไหนจะได้ เอากล้องมาด้วย ของเลโอนี่เขามากินกาแฟนะกาแฟร้อนอีกต่างหากโอ้โห ริคุกินไม่ไหวนะคะให้ริโอให้เลโอไปแทน นี่เราจนกินจนเลยหมดแล้วนะเบียร์ยังไม่ได้ขึ้นเลยเดี๋ยวมองเห็นอยู่ตรงโน้นอ่ะ นี่นี่นี่หมวกแดงนะโยกับน้าเบียร์ยังไม่ได้ขึ้น
見して。
กินจนหมดแล้วก็ออกมาเดินเล่นรอนะเบียร์กับนายโยไอ้ลูกถ่ายตรงนี้เหรอเร็วเขาถ่ายตรงนี้เหรอ ออกมาหามุมถ่ายรูป โอ้ยอากาศเย็นอ่ะแล้วเมื่อกี้แดดออกออกตอนนี้พอแดดไม่ออกนะหนาวเลย นี่คุณนี่มันสูงนะลูกมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ยมันสูง
ユミコってね、本当の
นี่ยังไม่ยังไม่มีความแดงเลยนะนี่มันต้นโมมิจิ หนู
そういう
หนูอยากไปคอลังเคไม่ได้หรอกมันไม่แดงเลยใบไม้อ่ะ เออรอก่อนสิลูกเนี่ย
は
เขียวปืดเลย นั่นไงนะเบียร์ นะเบียร์ใกล้ลงมาแล้วแล้วฝนตกอ่ะคืออะไรฝนตก ป้าลูกเล็กกว่าป้า หนูเดี๋ยวเรารอมันดูใบไม้แดงแถวนี้ก็สวยนะลูก อ่ะแวะมาที่บ้านของลูกค้าเขาออกเมื่อวันก่อนค่ะ เอาผ้าไปซักเลย วันนี้เรามีผู้ช่วยนะเราต้องให้ผู้ช่วยมาช่วย ทำงทำงาน เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็มีลูกค้ามา
นะขนุกอ่ะ
อ้าวแล้วนั่นไปนอนอะไรลูกไปแล้วปะ เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดวันที่มาเอ่อใส่ผ้าปูนะคะ ยังทันอยู่
นี่เรามากลับไปบางกรวย <laughs> เพื่อจะมารับสาว เรื่องจะผ่านอะไรไม่รู้
แล้วก็มาที่ อีออนแถวบ้านเหมือนเดิมอ่ะ อันนี้ดีค่ะเป็นแหวนแบบว่าใช้แทน credit card ก็ได้ ฮะอ๋อจะกินข้าวกันอีกแล้วอ่ะ อันนี้อันนี้ร้านใหม่อ่ะไม่เคยกินเลยค่ะร้านร้านเนื้อย่างเหรอนี่ของนาโอนาโย อะไรลูกกิมจิ หนูจะกินอะไรอ่ะ นี่เขายังอิ่มอยู่ อันนี้เปิดใหม่นะคะร้านนี้เลย เนื้อล้วนๆของนาเบียเป็นไรทงคัตสึ
อืมดูกัน
ของนาเบียลูกแล้วก็มีกะหรี่แต่กินได้เลย
ชัวร์
อันนี้อิ่มข้าวแล้วนะก็เลยกินไอติม อ่ะ
人気だ。
สั่งนันมากินด้วยกันสามคน <laughs> แบบเล็กๆน้อยๆ <laughs> แล้วแบบสั่งแบบของเด็กด้วยนะเพราะว่ามันไม่ใหญ่เนื่องจากเราสามคนกินกันเยอะแล้ว เนี่ยแล้วก็นะไปซื้อมาอีกแล้วนะสติ๊กเกอร์เนี่ยโอ้ยไม่จบไม่สิ้นกันนาทีกับสติ๊กเกอร์ กินไอซ์ไม่หมดก็เอามาให้น้องกินอีกแล้ว ตอนนี้นาเบียกับนายโยไปซื้อของร้านร้อยเยนนะคะแล้วเราก็นั่งรอเหนื่อยนั่งพักรอ
いや、そこじゃない。あの、何や。包丁。
นาเบียมาซื้อของเข้าบ้านเพราะว่าต้องไปทำอาหารการกินนาเบียทำให้อ่ะ
これは何でしょう。
ก็ฝากเลโอไว้กับนาเบียนายโยนะคะเดี๋ยวบีจะไปนั่งเพราะว่า เมื่อกี้ไปล้มที่เอ่ออินุยาม่าปราสาทอินุยาม่าเจ็บขา <laughs> เดินมากไม่ได้ สองคนนี้ก็ขี้เกียจไปซื้อของมานั่งรอแล้ว
うん。
คือล้มระหว่างเดินลงอะมันเป็นหินแล้วแบบมันมันแบบปุ๊บแล้วก็ลงไปนั่งพับเลยอะ เจ็บเหมือนเหมือนขาแพงอะปวดมาก ทำไมร้านพายตรงนั้นน่ะเขาแบบร้านทาที่เราเคยซื้อครั้งเดียวเขาเขาปิดตัวไปแล้วอ่ะเขาเจ๊งเหรอเร็วไปเปล่าวะมาหมาเพิ่งซื้อครั้งเดียวเองอ่ะ ไปซื้อของกับน้ำเบียร์มาเรียบร้อยอ่ะ โหเนื้อหมูเต็มมากเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ยลูกโอ้ยทำไมหลายแพ็คมากอะไรเนี่ย
全部
โห
量じゃない。
นับเบียร์มาอยู่กี่วันกับวันที่เก้า แล้วก็ไปร้านมิสเตอร์โดนัทนับเบียร์จะซื้อโดนัทให้ นี่นะเลือกมาฝากมัมม่าด้วยนะเขารู้ว่ามัมม่าชอบกินอะไรมัมม่าชอบกินเป็นมัฟฟินอันนี้สองรสนี้ถูกต้องจ้าเก่งมาก เห็นไหมเขารู้หมดมัมม่าชอบอะไรบ้าง
You got someone new, I know.
ぐらい
Yeah. But I will keep on denying. Yeah. Gotta keep my emotions from running wild. Need someone to hold my horses. Yeah. 'Cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God.
แล้วก็กลับมาชิมอะไรนะอ่าดูไบช็อกโกกันต่ออีก
ดูไบ
ของกินเยอะเหลือเกิน
昨日は食べたい。
ไม่อยากชิมเหรอ โอเค เดี๋ยวทำให้
なんかこれにする。
เป็นไง อร่อยไหมได้เลยโอล่ะ นี่ใช้เวลาคิดนาน อร่อยไหมนี่นะ
普通。
อ๋ออร่อย อร่อย อร่อยเฉยๆอ่ะอร่อยอยู่ โอเค อร่อยอยู่
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะじゃあねー。
Yeah. Gotta keep my temper from running wild. Need someone to hold my horses. Uh, 'Cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all. I'm in denial, I'm undercover. My